เล่ายับคลับสยอง
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคลับสยอง คลับของคนชอบฟังเรื่องผีในการเล่านะคะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นเรื่องเล่าสยองขวัญของคุณหมายเลขสมาชิก สองหนึ่งแปดหกห้าเจ็ดห้า เรื่องประสบการณ์หลอนนะคะ เรามีประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับเจ้าของกระทู้มาฝากเพื่อนๆ ที่ชอบอ่านเกี่ยวกับเรื่องหลอนนี้ เป็นกระทู้แรก หากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษด้วยนะคะ เราเป็นคนภาคอีสาน เรียนจบจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน พอเรียนจบเราได้มีโอกาสมาทำงานที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการ โรงเรียนมีหอพักครูอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่หลังโรงเรียน หมู่บ้านนี้ใหญ่มาก มีซอยเยอะมาก ซึ่งหอพักครูจะอยู่ระหว่างซอยที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า หอพักมีสองชั้น เราได้ห้องข้างล่าง ห้องที่สอง หลังห้องเราเป็นบ้านร้างไม่มีคนอยู่อาศัย ต้นไม้ขึ้นรกมาก หญ้าวัชพืชขึ้นปกคลุมบริเวณบ้าน และที่สำคัญร้านขายของชำอยู่ไกลมาก ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ซอยสาม เวลาไปซื้อของก็ยืมจักรยานพี่ที่หอ เราชอบปั่นจักรยานออกมาซื้อของเวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นประจำ วันแรกที่เราปั่นจักรยานเพื่อที่จะไปซื้อของ เราปั่นไปซอยที่ สิบเก้า ปั่นไปไม่ถึงครึ่งซอยก็มีสุนัขไล่กัดอย่างเอาเป็นเอาตาย แล้วก็เห่ามันน่ากลัวมาก และก็เห่า วันต่อมาเราก็ปั่นจักรยานไปซื้อของอีก แต่ทีนี้เราเปลี่ยนซอยเป็นซอยที่ สิบแปด ปรากฏว่าไม่ต่างจากซอยที่ สิบเก้า เลย วันต่อมาเราก็ปั่นจักรยานไปซื้อของอีก เราปั่นซอยที่ สิบเจ็ด ในขณะที่ปั่นไปก็คิดว่าจะเป็นเหมือนกับสองซอยที่ผ่านมาไหม ปรากฏว่าทุกอย่างเงียบกริบ ไม่มีสุนัขออกมาไล่กัดสักตัว เห่าก็ไม่มี บรรยากาศสองข้างทางเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้น มันดูรกร้าง ต้นไม้ขึ้น ใบไม้หล่นในบริเวณทาวน์เฮาส์ มีคนอาศัยอยู่แค่ไม่กี่หลัง ทำให้ดูวังเวงมาก แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าเรารู้แล้วว่าซอยนี้ปลอดภัย หลังจากนั้นมาเราก็ปั่นจักรยานผ่านที่ซอยนี้ประจำ เข้าเรื่องเลยนะคะ วันหนึ่งขณะที่เรากำลังนั่งเล่นเกมอย่างเมามัน เสียง เอ็ม เอส เอ็น ดังขึ้น เพื่อนเราทักมาบอกว่าให้เปิดกล้องคุยกัน เราก็เลยหยุดเล่นเกมแล้วก็เปิดกล้องคุยกับเพื่อน ตอนนั้นน่าจะเย็นมากละ เราเปิดไฟในห้องไว้ ไฟตรงอื่นยังไม่ได้เปิด เราลืมไปว่าเรานั่งเล่นคอมที่โต๊ะ หันหน้าไปที่บานเกล็ด ข้างหลังเราเป็นเตียง เราเปิดประตูหลังห้อง และประตูห้องน้ำไว้ ประตูทางเข้าจะตรงกับประตูห้องน้ำพอดี ฝั่งเพื่อนมีกันอยู่ ห้าถึงเจ็ด คน เพื่อนถามว่าอยู่กับใคร เราบอกว่าอยู่คนเดียว พร้อมกับหมุนกล้องให้เพื่อนดู คุยกันได้สักพัก เราก็เลยบอกเพื่อนว่าจะไปเข้าห้องน้ำ พูดเสร็จ เราก็ลุกไปเข้าห้องน้ำ พอกลับมาปรากฏว่าเพื่อนปิดกล้องไปแล้ว เราเลยถามว่าปิดทำไม เพื่อนเลยถามว่าอยู่กับใคร เราบอกว่าอยู่คนเดียว เพื่อนก็ถามย้ำอีกว่าอยู่กับใคร เราก็ยืนยันว่าอยู่คนเดียวจริงๆ และเพื่อนก็บอกว่าตอนที่เราไปเข้าห้องน้ำ กล้องค้างตรงหน้าห้องน้ำ แล้วเห็นเรากำลังจะไปเข้าห้องน้ำ เห็นผู้หญิงคนหนึ่งผมยาวใส่เสื้อสีขาวและกางเกงสีเทา เราไม่เชื่อที่เพื่อนพูด เพื่อนส่งรูปมาเป็นหลักฐาน ส่งเราก็อธิบายไม่ได้เหมือนกันว่ามันคืออะไร เรามีรูปให้เพื่อนๆได้พิจารณาด้วยนะคะ ขอย้ำนะคะว่าไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้น พอตื่นเช้ามาเราก็ไปกินข้าวที่ร้านป้าข้างๆหอ ด้วยความที่อยากรู้ เลยเอารูปให้ป้าดู ป้าดูได้สักพักก็ส่งให้คนในร้านข้าวดูบ้าง ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ผู้หญิงคนนี้เธอเป็นคนภาคอีสาน มาทำงานที่จังหวัดสมุทรปราการ พร้อมกับแฟนของเธอ เธอทำงานก่อสร้างแห่งหนึ่งในจังหวัดนี้ เธอพักที่ทาวน์เฮาส์ซอยสิบเจ็ด อยู่กันหลายคน แฟนเธอเป็นคนเจ้าชู้ มีเมียน้อยและไม่ค่อยกลับมาหาเธอ เธอทำได้แค่รอ และตอนนี้เธอท้อง วันหนึ่งแฟนเธอกลับมา เธอบอกเขาว่าท้อง แต่แฟนของเธอบอกให้เธอไปทำแท้ง แต่เธอไม่ยอม แฟนของเธอเดินออกจากบ้านไป และไม่กลับมาอีกเลย มันทำให้เธอคิดสั้น วันต่อมาเพื่อนๆของเธอออกไปทำงานกันหมด เหลือเธอคนเดียว เธอบอกว่าไม่สบายอยากพัก เพื่อนๆก็ไม่เอะใจอะไร พอเพื่อนออกไปได้สักพัก เธอก็ผูกคอตายในทาวน์เฮาส์นั้น กว่าเพื่อนจะรู้ก็ตอนที่กลับจากทำงานแล้ว เพื่อนของเธอเลยนำศพเธอกลับไปยังบ้านเกิดของเธอ หลังจากที่เธอตายไปได้ไม่นาน เธอเฮี้ยนมาก หลอกคนที่อยู่ในละแวกนั้นบ่อยมาก จนคนในซอยเริ่มทยอยย้ายไปทีละหลัง จนเหลือแค่ไม่กี่หลัง ป้าบอกว่าเธอเพิ่งหยุดเฮี้ยนไปสามเดือนก่อนหน้าเราจะมาอยู่ เราก็ไม่ได้คิดอะไร เราใช้ชีวิตเหมือนเดิม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากนั้นไม่นาน วันนั้นเป็นวันหยุดยาว ครูที่หอกลับบ้านกันหมด เหลือแค่เราคนเดียว ขณะที่เราเล่นเกมอยู่น่าจะห้าโมงเย็น เราได้ยินเสียงคนทุบประตูห้องน้ำ ปัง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  เสียงดังมาก มันดังมาจากห้องเราเอง เราได้ยินเราก็สะดุ้งตกใจมาก แต่ก็ทำเป็นไม่สนใจอะไร หลายวันผ่านไปขณะที่เรานอนอยู่ เราได้ยินเสียงคนเดินในห้อง เดินไปมา เราก็ทำเป็นไม่ได้ยินแล้วก็นอนต่อ และก่อนนอนคืนหนึ่ง เราพูดออกไปว่า แน่จริงคืนนี้บอกหวยด้วย เข้าฝันก็ได้ แล้วอยากได้อะไรก็จะให้ พูดออกมาด้วยความโมโหไม่ทันได้คิดอะไร แล้วเราก็หลับไป ฝันว่าเห็นตัวเองนอนอยู่บนเตียง แล้วได้ยินเสียงก๊อกแก๊ก ที่บานเกล็ดหลังประตูห้อง แล้วเราก็หันไปดูเห็นมือเหี่ยวๆมีเล็บยาวมาก กำลังเอามือเข้ามาในบานเกล็ด ด้วยความที่ตกใจคิดว่าเป็นโจร เลยลุกจากที่นอนแล้วไปหยิบมีดมาฟันที่มือนั้น เราได้ยินเสียงกรีดร้องสักพักก็หายไป แล้วได้ยินเสียงคนทุบประตูอยู่หน้าห้อง แล้วเสียงก็เงียบ สักพักเห็นเป็นเงาดำๆ รูปร่างผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ปลายเตียง แล้วพูดว่าอยากได้หวยไม่ใช่เหรอ เราตอบว่าใช่ ผู้หญิงคนนั้นเลยให้หวยมาสองตัว พอเราตื่นมาตอนเช้าโทรให้น้องซื้อให้ เราก็ซื้อนะห้าบาท เราไม่ชอบเล่นหวย พอวันหวยออกปรากฏว่าถูก เราโทรไปหาน้อง น้องบอกว่าลืมไม่ได้ซื้อให้ เราก็ไม่ได้อะไร หลังจากนั้นเราก็ลืมเรื่องนี้ไปเลย ช่วงนั้นเราไม่อยากกลับบ้าน ขนาดมีวันหยุดยาวเรายังไม่กลับ พอไปทำงานพี่ที่โรงเรียนทักว่าทำไมช่วงนี้ดูคล้ำๆหน้าหมองจัง โดนของหรือเปล่า เราก็บอกว่าไม่หรอกมั้ง ช่วงนั้นเราไม่สบายบ่อยมาก เป็นเป็นหายหาย มีอยู่วันหนึ่งอยู่ๆเราอยากกลับบ้านขึ้นมาซะงั้น เราเดินไปหาพี่บอกว่าอยากกลับบ้าน พี่เลยบอกว่ากลับด้วยกันไหม พี่จะกลับพอดี พรุ่งนี้ไปพร้อมกัน เราก็ตอบตกลง เพราะมีเพื่อนกลับ พอไปถึงบ้านยายถามว่าทำไมผอมจัง หน้าดูคล้ำมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปวัด ตื่นเช้ามายายพาไปวัด วัดนี้เป็นวัดป่าและเป็นที่นับถือของคนในพื้นที่ พอเดินเข้าไปในศาลา พระพูดว่าโยมพาใครมาด้วย เราก็หันหลังกลับไปมองก็ไม่มีใคร พระบอกว่าโยมนั่นแหละมีคนตามมาด้วย เราเลยลองเชิงพระรูปนั้นว่าที่ตามมาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ท่านตอบว่าเป็นผู้หญิง เราถามว่าแล้วตามมาจากไหน ท่านตอบว่าตามมาจากที่ทำงาน เราถามว่าแล้วเขาต้องการอะไร ท่านตอบว่าแล้วโยมพูดอะไรกับเขาไว้ล่ะ เราก็นั่งคิดสักพักก็พูดขึ้นมาว่าอยากได้อะไรก็จะให้ ท่านเลยบอกว่านั่นแหละที่เขาตามโยมมา เราถามว่าแล้วเขาต้องการอะไร ท่านเลยบอกว่าเขาต้องการชีวิตของโยม ดีนะที่ดวงยังไม่ถึงคาด ป่วยบ่อยใช่ไหมเรา ตอบใช่ค่ะ ท่านบอกว่าไม่แปลกหรอก ก็เขาไปไหนมาไหนกับโยมตลอด ถามพระว่าพอมีทางแก้ไหม ท่านตอบว่ามี แต่ต้องทำภายในสามวันไม่งั้นตาย ไปรดน้ำมนต์เจ็ดวัดภายในวันเดียวต้องได้เจ็ดวัด และต้องทำภายในสามวันนี้เท่านั้น แล้วเขาก็จะไม่มากวนอีก เรากับยายก็กลับบ้าน พอตื่นเช้ามาตากับยายก็พาไปรดน้ำมนต์เจ็ดวัด หลังจากนั้นเราก็ไม่เคยเจอเธออีกเลย เรากลับไปทำงานและอยู่ที่ห้องนั้นต่อจนครบหกเดือน เราก็ย้ายไปทำงานกับเพื่อนที่กรุงเทพ เรื่องที่เราเล่ามานี้ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง ไม่ได้แต่งขึ้นมา ขอได้รับคำขอบคุณจากหมายเลขสมาชิก สองหนึ่งแปดหกห้าเจ็ดห้า นะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับคลิปนี้ ชอบไม่ชอบอย่างไรฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ